สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2565 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมความงดงามของมณฑปพระศรีอริยบทที่มีขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป4ปาง ตามแนวมหาสติปัฏฐาน 4ตั้งอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติกำแพงเพชรค่ะ ติดตามรายละเอียดจาก VTR มรดกโลกทางวัฒนธรรมในบริบทพระพุทธศาสนา
วัดพระศรีอิริยาบถเป็นวัดขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ผังวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้านหน้าวัดมีบ่อตัดศิลาแลง เพื่อที่จะนำไปใช้ในการสร้างวัด มีบ่อน้ำ ที่อาบน้ำ และศาลา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ชำระร่างกายก่อนเข้าไปสักการะภายในวัด สิ่งก่อสร้างสำคัญที่เป็นแกนหลักของวัดประกอบด้วย วิหารที่สร้างฐานสองชั้น ฐานล่างเรียกว่าฐานทักษิณแบบบัวลูกแก้วอกไก่สูงใหญ่ ผนังด้านข้างใช้ศิลาแลงก่อเป็นลูกกรงเตี้ยๆมีแท่น ซึ่งเดิมประดับสิงห์ปูนปั้นและทวารบาลรวม8แท่น วิหารของวัดก่อด้วยศิลาแลง นับเป็นวิหารที่ใหญ่ที่สุดในอุทยาน เสาวิหารมี4เสา เป็น5ห้อง 2แถว รวม7ห้อง มีเสาลูกกรงเป็นศิลาแลงเหลี่ยม และมีทับหลังบนมุกหน้าวิหาร สถานที่ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้คือ มณฑปพระสี่อิริยาบถขนาดใหญ่ มีลักษณะแบบจัตุรมุข กึ่งกลางเป็นแท่นสี่เหลี่ยม เพื่อรับส่วนยอดหลังคา จากนั้นทำมุกยื่นออกมาทั้ง4ทิศ แต่ละด้านของแท่งสี่เหลี่ยมก่อผนังให้เว้าเข้าไป เพื่อที่แต่ละทิศประดิษฐานพระพุทธรูป4ปาง คือ เดิน นั่ง ยืน และนอน อยู่โดยรอบทั้ง4ทิศ 4อิริยาบถ ปัจจุบันสภาพชำรุดมาก เหลือเพียงส่วนของฐานจนมองไม่เห็นองค์พระ แต่มีพระยืนปางประทานอภัย อิริยาบถเดียว พระพักตร์อิ่มเอิบ ที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์กว่าอิริยาบถอื่นๆ พบหลักฐานว่ามีการลงรักปิดทองทั้งองค์ มีความงดงามทางด้านศิลปะลักษณะสกุลช่างกำแพงเพชรในศิลปะสุโขทัย ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและเป็นแหล่งศึกษาทางประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์ประจำมุม พระเจดีย์ทรงปราสาทยอดระฆัง ตั้งอยู่มุมทั้งสี่ของมณฑป และมีกำแพงแก้วล้อมรอบสวยงามตระการตา พร้อมคติธรรมคำสอนเรื่องมหาสติปัฏฐาน การมีสติรู้เท่าทันในอิริยาบถ 4 คือ มีสติรู้ในการยืน การเดิน การนั่ง และการนอน ส่งเสริมให้เกิดสมาธิและปัญญา อันเป็นองค์ธรรมในการเข้าถึงความสงบทางจิตใจ